ซุปตาร์สาวคีบแตะเดชิลโลเคชั่นคุ้นๆอยู่ไทยนี่เอง เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ซงจีโย ซองเจช วาย โอ โพสต์ภาพในลุคสบายๆ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมปักหมุดเช็คอินที่ประเทศไทย โดยระบุแคปชั่นว่า Love Bangkok เผยให้เห็นภาพลักษณ์วันสบายๆ แต่งตัวเรียบง่ายเหมือนกับสาวๆ ทั่วไป ก่อนหน้านี้ซงจีฮโยสารภาพในรายการ Running Man ด้วยใบหน้าบวมโดยกล่าวว่า ฉันถ่ายได้ หกร้อย ช็อต ด้วยภาพถ่ายเหล่านี้ซงจีโยดึงดูดสายตาของแฟนๆ ด้วยการโชว์กรามที่เพรียวบางของเธอและความงามของเธอแม้จะอายุ สี่สิบสาม ปีแล้วก็ตาม ทั้งนี้ซงจีโยปัจจุบันเป็นหนึ่งในนักแสดงหลักรายการ Running Man แล้วเธอกำลังจะมีผลงานภาพยนตร์เรื่อง Meeting House ในปีนี้